สวัสดีครับคุณคร
สวัสดีค่ะ
ู ครับ
อ่า
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมก็มาตาม ต่อตัวเลขของคุณครูให้กับท่านผู้ชมครับก็คือเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมเลขใกล้ออกพอดีครับ คุณครูกับฝันพอดีครับเดี๋ยวเรามาฟังแนวทางของคุณครูดวงเฮงน้ำกันเนาะครับว่าคุณครูฝันว่าจังไหนได้แนวทางเป็นเลขตัวใดครับท่านผู้ชมครับ ครับคุณครูครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ก็ฝัน ครั้งแรกก็ฝันไอ้เกี่ยวกับโทรศัพท์ของเราเนาะตกน้ำตกบ่อ
ครับ
ก็เก็บมาใส่กระเป๋า พอครั้ง วันโกนที่ผ่านมาเมื่อกี้วันโกนวันพระล่าสุดสุดท้าย ก็ฝันว่า เห็นเลขลอยมาเลข90อ่ะ
อ๋อ ฝันว่า เลขลอยมาหาเลย
ค่ะ90ก็เลยมันมีความรู้สึกปิดตาจนถึงสว่าง นั่นแหละตื่นแมวก็มาปิดพัดลม <laughs> ตัวหนึ่งปิดพัดลมตัวหนึ่งก็เกาหัวให้ตื่น
ครับ
ตี 5:09
ครับครับ
ดูนาฬิกานะก็มาต้มไข่เค็มส่งกับข้าว
ครับ อย่างนี้รอบนี้ก็ไม่ต้องตีเลขอะไรแล้วเนาะคุณครู
ค่ะอย่างเลขโทรศัพท์ก็093เราก็ชอบ90 30
ก็ตรงก็ตรงกับฝันเห็นเลขลอยมา
ค่ะแล้วก็335อย่างนี้นะที่ชอบแค่นั้นเลย
ครับ
ส่วนเลข ธูปที่เราจุดครั้งแรก มันก็827พอครั้งที่สองเมื่อวานเนาะเมื่อวานวันที่เท่าไหร่วันที่14
ครับ 14
วันพระใหญ่สุดท้าย ครั้งที่สอง ก็292ก็เหมือนกันก็ตีเป็นว่าเลขธูป
มีแต่เลขเก้าเนาะคุณครู
ค่ะถ้าเลขธูปเราก็ให้ตัดสองตัวก็27 28 29ก็กลับเอา
ครับ
แค่นั้น <laughs> ฝันแค่นี้เลย
ก็ให้กลับเอาเนอะคุณครู
ค่ะก็กลับเอาเอง
ก็คือเลขทูปก็ให้ท่านผู้ชมเขาตัดเอาก็แล้วกัน
ค่ะค่ะ
ครับหรือว่าใครจะซื้อสามตัวเลย
สองสามตัวสองตัวแล้วแต่ค่ะเพราะว่าเราก็ไม่
ก็ได้อย่างนี้ ครับ
สามารถว่าจะถูกหรือไม่ถูกเพราะว่าเรางวดนี้เฉยๆลอตเตอรี่ก็ไม่ซื้ออะไรก็ไม่ซื้อสักอย่างเพราะว่าไม่มีทุนก็อยู่เฉย
ใช่ อ๋อ ครับก็คืองวดนี้คุณครูไม่ได้เสี่ยงโชคเนาะ
ๆค่ะไม่ได้เสี่ยงโชค
ครับแต่ แบ่งปันแนวทางให้ท่านผู้ชม
ค่ะค่ะเพราะว่าเรา
ครับ
ไม่มีทุนแล้วเราก็พยายามอยู่ได้อยู่ให้ได้อย่างนี้นะไม่ซื้อแต่ก็ฝันเราก็
ครับ ครับครับ
เป็นได้ ถ้ามันถูกไม่ถูกถูกไม่ถูกก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
<laughs> แล้วแต่
ครับ
โชคของใครของมันเนาะ
ครับไอแต่ตัวเลขที่ลอยมานี่เดี๋ยวคุณครูเล่าไอความฝันครั้งสุดท้ายนี้ให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่าคุณครู
อืม
ฝันว่ายังไงฝันตอนช่วงเวลาเท่าไหร่
อ๋อก็ช่วงใกล้สว่างก็คือตื่นมาที่แมวเขาปิดพัดลมตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเกาหัวให้ตื่น
ครับ
ก็ตี 5:09นั่นแหละค่ะ ก็คือ ว่าพยายามหลับตายังลอยมาแล้วก็ตอนแรกก็เห็นเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาถืออะไรนะไข่เป็น เขาให้ถือไข่เป็นพวงเดินตามเขาด้วยอย่างนี้ทีนี้มาเห็นเป็นเลข90ก็เลยว่าโอ้ตก
ครับ
ตื่นมาก็ตื่นตี 5:09
ครับ
พอดี
ก็คือตัวเลขนี่มันลอยมาตรงต่อหน้า
ลอยมาจืดๆค่ะต่อหน้าเลย90อ่ะมันคือมันชัดเจนอ่ะ
อืมแต่เก้าเลขเก้านี่ก็ให้ระวังเลขหกด้วยเนาะคุณครู
ใช่90 60เนาะ
ครับ
เราก็ไม่รู้เรามองไม่เห็นเนาะถ้ามีอย่างนั้นถ้ามีทุนก็จะซื้อถ้ามีคนมาขายก็ซื้ออยู่แต่ว่านิดๆหน่อยๆตามภาษาเราเลย
ครับ ครับ
ถ้ารู้ว่าถูกเราก็ซื้อเยอะ
ใช่ใช่
<laughs> เนาะ
ครับ เดี๋ยวคุณครูเขียนแนวทางให้ท่านผู้ชมหน่อยครับว่า
เอาเลขฝันด้วยเลขทูปก่อน
สลับตัวเลข ครับ เอาเลข เลขความฝันก่อนก็ได้ครับคุณครู
อืม
ครับ
อืม
เสียงไก่เนอะคุณครูร้องเสียงดังมากเลย
อ๋อใช่
ครับ
ความฝัน ก็เลข โทรสามตัวเลยเนาะ
ครับ
สามตัวเราก็093
ครับ
ถ้าสองตัวก็ที่เลขลอยมาก็90
ครับ
30แล้วก็เพิ่ม
เดี๋ยวนั้น
35ที่รถเก๋ง
ครับ
ทีนี้ก็เลขทูป เลขทูป ต้นกล้วย
อันนี้คือเลขความฝันนะคุณครู
ค่ะ ต้นกล้วย ก็เอาแต่สุดท้ายเนาะ
ครับ
สุดท้าย
อ๋อ292
ค่ะ
ครับ
สองตัวแล้วก็เอาอย่างนี้ที่ตัวเล็กตัวแรกด้วยไง
อืมคุณครูมันจะเยอะไปหรือเปล่าคุณครู
ไม่เยอะได้นี่ก็แจกจากตัวนี้ออกไง
27
28 29
อ๋อ
ครั้งแรกเราได้827ไง นี่ครั้งแรก ครั้งที่หนึ่งน่ะ นี่ครั้งที่สองครั้ง
ครับ อ๋อก็คือธูปครั้งแรกวันพระแรกที่คุณครูจุดได้ก็คือ 827
จ้าจ้า ก็ที่ถ่ายตัวเลขจ้า แล้วก็แจกมาเป็นอย่างนี้ไง ก็แล้วแต่เขาเอาเนาะก็คือถ้าเล่นตามหกประตูอะไรอย่างนี้นะ
ครับครับ
หรือจะเอาตัวไหนอีก22อีกบ่
ก็ประมาณนี้เนาะครับคุณครู
ก็เพิ่มก็ได้ถ้าบางคนว่างี้
เออประมาณนี้แหละคุณครู
เออ
ครับ
นี่ก็ได้
อ๋ออันนี้คือคุณครูตัดให้เรียบร้อย
ตัดให้เดี๋ยวบางคนว่าทำไมไม่ตัดให้ด้วย
<laughs> อ๋อ
<laughs>
เออใช่ใช่
แต่ตอนนี้คือเลขเราชอบแค่สองตัวเนี้ย นี่เราชอบแค่นี่แค่นั้นเอง นี่เลขชอบ
ครับ ท่านผู้ชมครับถ้าเสียงดังไกลไกลครับมาห้องตอนถ่ายคลิปพอดีครับ
ไก่ ไม่เป็นธรรมชาติของเขา
ครับ
นี่คือเลขชอบสองตัวนี้ ตัวนี้
อืม
ก็กลับก็ระวังกลับ90ก็ระวัง60แล้วก็ว่าไม่เขียนให้ไม่เห็นตอนไหนอีก <laughs> ใช่ไหม
<laughs> อ๋อคุณครูคืนครูไปดูคอมเมนต์เหมือนกันเนาะ
เราไม่ ใช่
ครับ
บางทีเราไม่เคยดูเราไปดูเขาทำไมเขาคอมเมนต์งี้วะทั้งที่เราก็บอกชัดเจนอยู่อย่างนี้นะ
ครับ
เราก็ไม่เข้าเราก็ว่าเราก็
อืม
เรา
บางคนก็บอกว่าทำไมไม่ตัดให้ด้วย
ใช่เขาว่าทำไมไม่ตัดให้เลย
ครับ
เอาไปเห็นตอนไหนเขาว่าอันนี้ตอนไหนไม่เห็นเลยบางทีเปิดไม่ <laughs> เนาะตามภาษาของคนดูแต่เราทำไม่เป็น
เออครับ
เรา
ก็มันคนดูมันเยอะอะเนาะคุณครูมันก็แล้วแต่ความคิดของใครของมัน
ใช่ใช่ เราก็พิมพ์ ถามว่าเราถ่ายอันนี้ให้ได้แต่เราไปทำอย่างนั้นไม่เป็นจริงๆ
ใช่ คือถ้าเราจะทำให้ถูกใจทั้งหมดมันก็ยากอะคุณครูเพราะว่าโอ้โหคนดูไม่รู้กี่คน
ใช่ใช่ ใช่ใช่เราก็ไม่รู้ว่าเขาดูยังไงดูเราคอมเมนต์ยังไงเราก็ไม่รู้ด้วยนั่นแค่ไปเปิดเจอบางครั้งบางทีนะไม่เคยทำไม่เป็นพูดง่ายๆเนาะ
ครับ ใช่ ครับครับ แต่ก็คุณครูจำได้ว่าทำไมไม่ตัดตัวเลขให้ด้วยเออก็มีคน
คนแก่ ทำไมไม่ให้คุณครูตัดให้เลย
เออ
แล้วตอนไหนเห็นดูเลยตอนที่ว่า อะไรนะ201เนาะบอก20ยังให้เราบอกให้02อีกต่างหากเนาะโอ้ย
ครับครับ
<laughs> ก็เลยงงค่ะ
ครับ ก็ประมาณนี้เนาะคุณครูสำหรับตัวเลขของคุณครูครับ
ค่ะ ก็ตัดให้มันชัดเจนไปเลย
ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับคุณครูก็ตัดให้เรียบร้อยครับสำหรับรอบนี้เนาะครับ
เราก็ชอบเลขลอยมากับเลขนี้นี่เราชอบแค่นี้เลยเลขโทรศัพท์เราแค่นี้เลย
ความ ครับ
ข้างหน้ามัน
เลขที่ คุณครูฝันครับท่านผู้ชม และก็ตัวเลขที่คุณครูมักครับสำหรับงวดนี้ครับงวดของวันที่16มิถุนายน65ครับ คุณครูแจกแจงออกมาให้เรียบร้อยครับสำหรับงวดนี้ครับ
อืม
ก็มี093 90 30 35 60ครับส่วนเลขธูปต้นกล้วยเนาะครับที่ว่าเลขเข้ามาตลอดครับท่านผู้ชม วันพระแรกที่คุณครูจุดธูปได้ก็คือ827ครับอันนี้ครั้งที่1ครับ
ค่ะ
อันนี้ครั้งที่2คือ292ครับ ธูปวันพระ
เมื่อวันที่ 14นี่แหละค่ะเนี่ยเมื่อวานค่ะสวดมนต์เสร็จแล้วก็จุดค่ะ
เมื่ อวานเนาะคุณครูเนาะนี่ครับ ครับก็คือตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับคุณครูก็
ค่ะ
ตัดออกมาให้ก็คือ27 28 92 22 99ครับท่านผู้ชมครับ
ก็กลับด้วย ก็กลับเอาด้วยเอาเอง <laughs> ก็ไม่รู้มันออกเนาะ
ครับ ถ้าชอบตัวเลขที่คุณครูฝันแล้วก็
ตรงของตัวเอง
เลขธูปครับถ้าตรงใจก็ลองแคปหน้าจอเอาไว้ครับเพื่อมัน
ค่ะ ชอบก็จัดไม่ชอบก็
ผ่านเนาะคุณครู
ผ่าน <laughs>
ครับ
เราไม่ได้
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ มีถูกรางวัล ทุกๆคนถูกเยอะๆอย่างนี้นะเราไม่ได้ซื้อก็ช่างขอให้คนอื่นถูกก็ดีใจด้วยแล้วแหละ
ครับครับ ครับขอบคุณครับคุณครูครับสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ